คัมภีร์ธรรมกึ่งพุทธกาล ในเย็นของวันที่ 19 มกราคม พ.ศ. 2564 ณ สวนธรรมิกราช ข้าพระพุทธเจ้า ได้กราบนอบน้อม เข้าเฝ้าต่อองค์พระพุทธบิดา องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ท่านเพื่อเฝ้าฟังธรรม เมื่อข้าพระพุทธเจ้า ได้กราบนอบน้อมเข้าเฝ้าต่อพระพุทธองค์ท่านแล้ว จึงได้นอบน้อม เฝ้าทูลถาม พระพุทธองค์ท่านไป หนึ่งนี้ว่า ข้าแต่องค์พระพุทธบิดา องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเจ้าขา วันนี้ลูก ปรารถนาจะเฝ้าทูลถาม ถึงข้อธรรมบทที่ 74 นะเจ้าค่ะ การสร้างรากฐานหรือฐานของวิหารในแดนพระนิพพานบนดินณสวนธรรมิกราชนั้น สร้างด้วยเหตุอันใด ขอพระพุทธองค์โปรดจงเมตตา แสดงธรรมนี้ให้ลูกได้ฟัง และนำไปเผยแผ่ ด้วยเถิดพระพุทธเจ้าค่ะ
ดีแล้วล่ะพระยาธรรมเอ่ย ที่วันนี้ลูกขึ้นมา เฝ้านอบน้อม ทูลถามถึงข้อธรรมนี้ ในเวลาที่สมควร เหมาะพอดี ได้รอบได้เหตุได้ปัจจัย ที่จะต้องสร้าง หลักฐาน ของวิหารในแดนพระนิพพาน เพื่อจะได้ เป็นอานิสงส์ปัจจัย ให้ลูกทั้งหลาย ผู้ที่ได้โอกาส มาเจอธรรมในช่วงนี้ ได้สร้างหลักฐาน ให้กับจิตของตน ให้วงตระกูล ลูกหลานบริวาร ของตนนั้น เพื่อรองรับ การประพฤติปฏิบัติฝึกฝนของจิต เพื่อเป็น สิ่งที่เป็นเป้าหมายที่ปักธงเอาไว้แล้ว ปักธงใจ แห่งการมาถึง แดนพระนิพพาน พระยาธรรมเอ๋ย เมื่อลูกนั้น ได้กำเนิดก่อเกิดขึ้นแล้วอย่างสมบูรณ์ มีทั้งพระธรรม มีทั้งแนวการปฏิบัติ และรูปแบบของการก่อเกิด พระยาธรรมิกราชพุทธเจ้าน้อย ผู้ถือคัมภีร์ลงสู่โลกนั้น ได้ก่อเกิดอย่างสมบูรณ์แล้ว แดนพระนิพพานบนดินแห่งนี้ ก็เป็นสถานที่ ที่ลูกนั้น ได้ทำพุทธพิธี น้อมพลังบารมีลงมา หลายปี จนกลายเป็นสถานที่ ที่มีพลัง แห่งแดนพระนิพพานกลุ่มลงมา และเมื่อไม่นานมานี้ ลูกทั้งหลาย ก็ได้ อัญเชิญรอยพระบาท มาสู่สถานที่แห่งนี้ ซึ่งเป็นการ ถึงซึ่งแดนพระนิพพาน เป็นการ เหยียบประทับรอยพระบาทแห่งองค์พระศาสดา ลงสู่พื้นที่แห่งนี้ ถือเป็นประตูแห่งพระนิพพาน เป็นสถานที่ที่ลูกทั้งหลาย จะใช้ในการศึกษาเรียนรู้ เพื่อเข้าสู่มรรคผลนิพพาน บัดนี้สถานที่แห่งนี้ เชื่อมต่อไปสู่ สถานที่แห่งความหลุดพ้นในโลกทิพย์ คือแดนนิพพาน บัดนี้ พลังแห่งความหลุดพ้น คลุมลงมา และลูกทั้งหลาย ก็สามารถ ที่จะวางแนวการประพฤติปฏิบัติในรูปแบบต่างๆได้เป็นอย่างดี ซึ่งถือว่า ถึงรอบถึงเหตุปัจจัยแล้ว ที่ลูกทั้งหลายนั้น ก็จะได้เริ่มสร้าง รากฐานของพระนิพพานให้แก่ดวงจิตของตน ให้กับพ่อแม่พี่น้อง วงตระกูลเผ่าพันธุ์และดวงจิตทั้งหลาย ที่มีความเกี่ยวข้องด้วยตนก็ดี จิตทั้งหลาย ผู้ปรารถนาพ้นทุกข์ทั้งหลายก็ดี ลูกทั้งหลาย จึงได้รอบได้เหตุได้ปัจจัย ที่จะช่วยกันสร้าง รากฐานแห่งแดนนิพพานขึ้นมา พระยาธรรมเอ่ย ทุกอย่าง ก็หมุนรอบตามเหตุตามปัจจัย สิ่งสมมุติทั้งหลาย เมื่อรู้ตื่นแล้ว ก็นำมาสร้าง วิมุตติหลุดพ้นให้กับจิตของตน ลูกเอ๋ย ฉะนั้นเหตุผลของการที่ ลูกทั้งหลายจะได้สร้าง รากฐานในแดนนิพพานให้กับจิตของตน ฐานของวิหารในแดนนิพพานบนดิน ก็เป็นเช่นนี้แหละลูก ฉะนั้นลูกก็จง ค่อยๆทำความเข้าใจตามนี้นะ พระยาธรรมเอ่ย และถ้าหากว่ายังไม่เข้าใจดี ก็ลองพิจารณาตามธรรมทั้งสี่ประการนี้เถิด ประการที่หนึ่ง ถึงรอบที่ดวงจิตทั้งหลาย ผู้สร้างสังสมคุณงามความดี สร้างบารมีไว้รอรอบในเวลานี้ ได้โอกาสหมุนรอบเข้ามา สร้างหลักฐานในแดนพระนิพพาน ไว้ให้กับดวงจิตของตน เพื่อตนนั้นจะได้เข้าสู่มรรคผลพระนิพพาน เมื่อทำเหตุแล้ว ผลก็ย่อมต้องก่อเกิด พระยาธรรมเอ่ย และบุคคลผู้ที่จะได้มีรอบมาร่วมสร้างร่วมทำนี้ ก็เป็นบุคคลผู้ที่เข้าใจในธรรมกึ่งพุทธกาล เข้าใจถึงธรรมที่ก่อเกิดขึ้น เข้าใจถึงการประพฤติปฏิบัติเพื่อหลุดพ้น ฉะนั้นพระยาธรรมเอ่ย จึงได้รอบและละลูก ที่ลูกทั้งหลาย จะได้มีโอกาสในการสร้างบารมีที่ยิ่งใหญ่ในคราวครั้งนี้ ลูกทั้งหลายเอ๋ย บุคคลเมื่อไม่ทำเหตุไว้ ผลก็ย่อมไม่ก่อเกิดแก่เขา แต่ หากบุคคลผู้ทำเหตุไว้แล้ว ย่อมต้องมีผลก่อเกิดเป็นแน่แท้ สถานที่ตรงนี้เป็นสถานที่สำคัญ ซึ่งมีองค์บรมบิดา พระผู้สร้างโลก และญาณบารมี ขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า เสด็จลงมาประทับอยู่หลายปีผ่านมา มีพุทธวิธีต่างๆมากมาย บัดนี้ได้รอบแล้วล่ะลูก ที่ลูกทั้งหลาย จะสร้างวิหารไว้ในแดนนิพพานแห่งนี้ แต่ค่อยๆเริ่มต้น จากฐานก่อนก็แล้วกันนะ ลูกทั้งหลาย ทำไปตามกำลังที่ตนพอจะทำได้ ไม่ต้องดิ้นรนเร่าร้อนกระวนกระวายให้เป็นทุกข์ไป สร้างเป็น รากฐานเอาไว้ก่อน สร้างเพียงแค่พอประมาณ เท่าที่ลูก พอจะสร้างจะทำตามกำลังบารมีของแต่ละคนก็แล้วกันพระยาธรรมเอ่ย ฉะนั้นจึงได้รอบแล้วล่ะลูก ที่ลูกทั้งหลายนั้นจะได้มีโอกาสในการ ทำเหตุที่ดีเช่นนี้เอาไว้ ต่อไปประการที่สอง การสร้าง ฐานของพระวิหารไว้ในแดนพระนิพพานนี้ ก็จะเป็นเหตุเป็นปัจจัย ที่จะมีพลังของอานิสงส์บุญอันยิ่งใหญ่นี้ ค้ำหนุน การประพฤติปฏิบัติของลูกทั้งหลาย ให้เข้มแข็ง และดำเนินมาจนถึง แดนพระนิพพาน ถึงซึ่งความหลุดพ้น และจะได้ค้ำหนุน ปูทางให้กับการเผยแผ่พระธรรมในกึ่งพุทธกาลด้วย จะได้เป็นรากฐานอันมั่นคง ให้กับพระธรรมในกึ่งพุทธกาล ในการเผยแผ่ลงสู่โลกด้วยลูก ฉะนั้นลูก ทำภารกิจนี้ ก่อเกิดอานิสงส์แก่ตน ก่อเกิดอานิสงส์แก่ดวงจิตทั้งหลาย ปูทางการเผยแผ่พระธรรม เป็นหลักฐานที่มั่นคงในการเผยแผ่ เพื่อจิตทั้งหลาย จะได้พ้น จากความทุกข์ ต่อไป ประการที่สาม เพื่อเป็นพลังในการเปิดประตูแห่งพระนิพพาน อีกครั้งหนึ่งในกึ่งพุทธกาล บุคคลผู้สามารถประพฤติปฏิบัติ จนถึงพระอรหันต์นั้น ก็ยังมีอยู่แต่ไม่มาก ฉะนั้นบัดนี้ได้ถึงเวลาถึงรอบ ของการก่อเกิดพระธรรมกึ่งพุทธกาลแล้ว องค์พระพุทธเจ้าแสดงธรรมหมุนพระธรรมจักรกึ่งพุทธกาลลงมา เปิดโลกเปิดจักรวาล เปิดวัฏสงสารเปิดประตูนิพพาน พร้อมกับท่านพระยาธรรมิกราชได้ก่อเกิด ฉะนั้นพระยาธรรมเอ่ย ก็จะเป็นการสร้าง วิหารในแดนนิพพาน ด้วยการหนุนพลังในการเปิดประตูนิพพานให้กว้าง อีกครั้งหนึ่งในกึ่งพุทธกาล เพื่อให้จิตทั้งหลาย ได้เข้าสู่ความหลุดพ้นอย่างมากมายตามพระประสงค์ ฉะนั้นพระยาธรรม ในประการที่สามนั้น จึงสร้าง เพื่อเป็นพลังในการเปิดประตูนิพพานอีกครั้งหนึ่ง ให้กับดวงจิตทั้งหลายได้หลุดพ้นมากมาย เช่นเดียวกัน กับในยุคพุทธกาลนั่นล่ะพระยาธรรมเอ่ย ต่อไปประการที่สี่ ช่วยเป็นหลักฐานในการ รองรับดวงจิตเข้าสู่ พระนิพพานลง อานิสงส์แห่งการสร้าง หรือการที่ลูกทั้งหลายได้สร้างหลักฐานตรงนี้เอาไว้ ทำให้ประตูนิพพานได้เปิด ทำให้หลักฐานของการเผยแผ่ธรรมมั่นคง จึงเป็นการปูหลักฐาน แห่งดวงจิตทั้งหลาย ให้มั่นคงในการเข้าถึงนิพพาน จึงเป็นการปูหลักฐาน เพื่อรองรับจิตทั้งหลายให้ถึงนิพพานโลกนี่คือประการที่สี่ ฉะนั้นพระยาธรรมเอ่ย เหตุใดก็ตาม ที่เป็นกิจแห่งองค์พระศาสดา บัญชาลงมาให้ลูกนั้นดำเนินตามรหัสงาน ย่อมมีเหตุมีผล ในสิ่งที่ซ่อนอยู่และธรรมเหล่านั้น ความดีทั้งหลาย ไม่ว่าทำในที่ใด ก็ถือเป็นความดี การสร้างวิหาร ไม่ว่าสร้างที่ไหน ก็ถือว่าเป็นอานิสงส์ที่ยิ่งใหญ่ แต่ครั้งนี้ คือการสร้าง ไว้ในสถานที่ ที่องค์พระพุทธเจ้า เสด็จลงมาพร้อมพระธรรมกึ่งพุทธกาล ดันพลังลงมา และให้ลูกนั้นได้ประกาศธรรม อีกครั้งหนึ่งในกึ่งพุทธกาล จึงถือเป็นสถานที่ที่สำคัญมากอีกแห่งหนึ่ง ในพระพุทธศาสนา และจะเป็นสถานที่สำคัญสืบต่อไป ฉะนั้นเมื่อลูกทั้งหลาย ได้รู้และเข้าใจถึงเหตุของการสร้าง และได้รู้แล้วว่าถ้าสร้างนั้น จะก่อให้เกิดผลอันใดบ้าง ลูกก็จง ช่วยกัน สร้างตามกำลังของลูกที่พอจะทำได้ ไม่จำเป็นต้องทำ มากเกินกำลังจนก่อให้เกิดทุกข์ แต่ค่อยๆทำ ทีละขั้นทีละตอน ตามระดับของรหัสงานตามพลังที่ลูกทั้งหลายพอจะมีและพอจะทำได้เถิดนะ เพราะว่าการเวลา หมุนรอบมา ถึงช่วงที่เป็นรอบบุญของใคร บุคคลผู้นั้นก็เข้ามารองรับ การเวลาผ่านไป จะนำพาเอาจิตของลูกทั้งหลายหมุนวนไปตามรอบ บางคน ก็ไม่รู้ว่าจะมี อายุไขได้อีกนานเพียงใด บางคนก็ไม่รู้ว่า จะยังทรงสภาวะอยู่ในความดีเช่นนี้ได้อีกนานเพียงใด บางคนก็ตายจากโลก บางคนก็ตายจากความดีอันละเอียดปราณีต หมุนรอบเข้ามาหมุนออกไป ตามเหตุตามปัจจัย แต่อย่างน้อยก็เป็นเหตุเป็นปัจจัย ให้ดวงจิตทั้งหลายได้สร้างกุศลความดี ในครั้งหนึ่งของการหมุนรอบเข้ามา ใครจะสามารถต่อยอด จนถึงนิพพานเลยก็เป็นสิ่งที่ดี ใครที่อาจจะไม่ได้มีโอกาส ถึงรอบนิพพานในชาตินี้ ก็เป็นเหตุเป็นปัจจัย ให้อนาคตในภายภาคหน้า ปรารถนานิพพาน ก็จะเป็นเหตุเป็นปัจจัย ให้ถึงซึ่งนิพพานได้ เพราะทุกคนได้ทำเหตุไว้แล้วแก่ดวงจิตของตน ตามรอบบุญ ของแต่ละดวงจิตที่หมุนเข้ามา ฉะนั้นพระยาธรรมเอ่ย เหตุปัจจัยของการ สร้าง ฐานวิหารในแดนนิพพานบนดินณสวนธรรมิกราชนั้น ก็ด้วยเหตุนี้ล่ะ พอจะเข้าใจ บ้างแล้ว หรืออย่างเรา จงกล่าวธรรมนั้นมาเถิดพระยาธรรมเอ่ย
สาธุพระพุทธเจ้าค่ะ กราบขอบพระคุณพระพุทธองค์ที่ทรงเมตตา ลูกพอจะเข้าใจแล้วพระพุทธเจ้าค่ะ ดวงจิตทั้งหลาย มีเวลาหมุนรอบหมุนวนมาเจอกับธรรมกึ่งพุทธกาล ได้โอกาสในการ สร้างกุศลความดีของแต่ละคนแตกต่างกัน รอบนี้ถึงรหัสงาน ที่จะสร้างรากฐานในแดนพระนิพพานเพื่อให้ดวงจิตทั้งหลาย ได้มีโอกาสสร้างรากฐาน ในแดนนิพพานให้กับจิตของตนพี่น้องเผ่าพันธุ์ ดวงจิตที่เกี่ยวข้อง และสร้างรากฐานในการเผยแผ่พระธรรมเปิดประตูพระนิพพานรองรับดวงจิตทั้งหลาย เข้าสู่พระนิพพาน ลูกพอจะเข้าใจแล้วพระพุทธเจ้าค่ะ ลูกจะพยายาม สร้างตามกำลังที่ลูกทั้งหลายพอจะมี เพราะว่าในยุคนี้ ก็เป็นยุคที่ทุกคนก็ต้อง มีความเพียรพยายาม แล้วก็ ใช้จ่ายตามกำลังที่พอจะมี ทุกคนก็จะทำเท่าที่กำลังของแต่ละคน พอจะทำได้ พระพุทธเจ้าค่ะ เพื่อเป็นอานิสงส์ปัจจัย ให้ลูกทั้งหลายได้ทำเหตุ ในสิ่งที่เอาสมมุตินั้นมาทำให้ถึงวิมุตติหลุดพ้น ปักหมุดเอาไว้ ปักธงชัยเอาไว้ในแดนนิพพาน ให้กับจิตของลูกทั้งหลาย และการประพฤติปฏิบัติของลูก ก็จะได้เข้มแข็งมีรากฐานในการบำเพ็ญ จะได้ถึงนิพพาน ได้ในที่สุดพระพุทธเจ้าค่ะ กราบขอบพระคุณ พระพุทธองค์ที่ทรงเมตตาลูกนะเจ้าค่ะ สาธุ